อุบลราชธานี เสริมพลังคนไทย ร่วมใจป้องกัน covid สิบเก้า โควิดลงปอดหรือยัง สังเกตอาการดังนี้ หนึ่ง ทำกิจกรรมตามปกติแล้วรู้สึกเหนื่อยเร็วหรือแน่นหน้าอก เหนื่อยหอบ หายใจลำบาก สอง ใช้เครื่องตรวจวัดระดับออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้ว หากออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปอดอาจผิดปกติ สาม ลองเดินเร็วๆ หก นาที หากมีภาวะปอดอักเสบจะเหนื่อยง่ายและระดับออกซิเจนในเลือดเหลือน้อยกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่ ออกกำลังกายด้วยการลุกนั่ง หนึ่ง นาที แล้วลองวัดออกซิเจน ถ้าตกลงเกิน สามเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าวัดชีพจรแล้วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที หรือหายใจหอบเหนื่อยมาก พูดเป็นคำไม่ได้ แสดงว่าน่าจะมีปัญหาในปอด ถ้ามีอาการดังกล่าว ให้นอนคว่ำ ถ้านอนคว่ำไม่ได้ ให้นอนตะแคง เอาด้านซ้ายลง ถ้าอยู่ในท่านอนนานๆ ให้ขยับขาบ่อยๆ ป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานี